รายการนี้เป็นรายการทั่วไป ร่วมถกร่วมซักกันได้ทุกวัย ร่วมถกร่วมซักโดย ปูนเสือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกันที่นี่นะฮะช่อง 9 MCOT HD นะครับกับรายการ
ยิ่งถก
กนกซักนะครับผมและอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับแม่วันนี้มาในมาดธรรมะทแมงมากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ <laughs> จะถาม ท่านผู้ชมวันนี้นะโหวตประเด็นประจำวันนะถามท่านผู้ชมนะว่า
ว่า
ท่านผู้ชมว่าภูมิอากาศของโลกเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่ถ้าคิดว่าเปลี่ยนนะครับอาจจะแบบร้อนหรืออุ้ยเย็นขึ้น นะก็พิมพ์ A ถ้าคิดว่าไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยเด็กๆเป็นยังไงโตขึ้นมาก็เป็นอย่างนั้นก็พิมพ์ B นะฮะแล้วก็ส่งมาที่ 4111999 นะครับนี่นะฮะ 4111999 และก็เชิญนะครับท่านสามารถที่จะร่วมถกร่วมซักแสดงความเห็นนะฮะข่าวคราวด้านอื่นของท่านก็ได้นะครับแสดงความเห็นมานะครับที่หมายเลขเดียวกันครับแล้วก็อันดับความเห็นที่ 105 ถึง 109 ก็รับเสื้อยิ่งถกกนกซักไปนะฮะวันนี้เราถามท่านเรื่องเกี่ยวกับภูมิอากาศเพราะว่าเราจะคุยกันเรื่องของภาวะโลกร้อนนานาประเทศที่เขาเพิ่งจะประชุมไปที่ฝรั่งเศสเขาประชุมกันเรื่องอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเขาบอกว่าปีนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ 2015 เนี่ยเป็นปีที่โลกร้อนที่สุดทุกชาติทุกประเทศจะต้องมาช่วยกันลดภาวะเรือนกระจก
หรอคะเดียนสนใจต้องทำยังไงบ้างคะในเมื่อเดียนเปรียบเสมือนมดตัวกระจิ้วเดียวบนโลกใบนี้เดียนจะมีความสามารถไปทำอะไรหรอคะ
นี่ไงนี่ไง มันจะลดโลกร้อนเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำพร้อมกันทุกคน
มันร้อนขึ้นเรื่อยๆตอนนี้อุณหภูมิมันร้อนขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเดียนก็เปิดแอร์เดียนก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรนี่คะ
นี่ไงนี่ไงไอแอร์มันก็ออกไปสร้างภาวะเรือนกระจกมันมีผลหลายอย่างนะฮะ
เช่นอะไรบ้างคะคุณกนก
มันจะทำให้คนเป็นโรคบางโรคเนี่ยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไข้มาลาเรียไม่ว่าจะ
อาฮิวา
อหิวาวัณโรคท้องร่ว้งไข้เลือดออกที่เรากลัวกัน
โอ ใช่มันมากับอากาศร้อนทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับร้อนชื้นนะฮะแล้วก็นี่ฮะมันก็จะทำให้ เซ็กเสื่อม
อ้ายเป็นกังวลละสิ
มันทำให้เซ็กเสื่อม
ตายแล้ว
มันสภาพภูมิอากาศกับเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมันมีส่วนที่จะมันทำคล้ายๆกับอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอคะ
คือ
คือถ้าอากาศร้อนมาตุ๊กแกจะงง เหรอคะ
ไม่ใช่ผมคิดของผมง่ายๆนะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราไปที่ที่อากาศเย็นเนี่ยเราก็มีสภาวะความพร้อมที่จะแบบใช่ไหม
จึกกรือจึกกรือ
แต่ถ้าเกิดมันร้อนอากาศมันร้อนอบอ้าวเนี่ยตัวเราก็ร้อนใช่ไหมอุณหภูมิร่างกายเรามันก็มีความร้อนระดับหนึ่งอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีการ ร่วมกิจกรรมกันในครอบครัว
อ๋อเดียนก็ว่าดีนะคะคุมกำเนิดทางอ้อมเดียนอยากให้โลกร้อนขึ้นกว่านี้ค่ะคนจะได้เกิดน้อยลง
อ้าว
ทำไมล่ะคะ
<laughs> นี่ ก็บอกผลการศึกษา
คุณกังวล
ในอเมริกานะอาจารย์เมื่ออุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นเป็น 26.6 องศาเซลเซียสจะทำให้อัตราการเกิดของประชากรเนี่ยน้อยลงและอีก ปีพ.ศ. 2643 อาจารย์ครับ อีก
2643
84 ปีข้างหน้า อีก 84 ปีข้างหน้าน้ำในมหาสมุทรจะสูงขึ้นนะครับ เกือบ100 เซน
เดียนก็ไม่ทันได้อยู่ดูเดียนจะมานั่งสนใจฟังไปเพื่ออะไร
โอ้โหนี่คิดอย่างนี้เห็นแก่ตัวเนี่ยเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ย
ก็ให้อีรุ่นลูกรุ่นหลานมันดูไปสิลอยคอไปเดียนตายไปแล้ว
ที่ผมพูดเนี่ยอีก 84 ปีข้างหน้าเนี่ยน้ำจะสูงขึ้นประมาณ 1 เมตรประมาณ 1 เมตรแต่อีก 40 ปีหรืออีก 30 ปีเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นสัก 1 ฟุตหรือว่าครึ่งเมตรแล้วนะอาจารย์ปี 54 ที่ก็น้ำท่วมเห็นไหม
ก็ลงมาไม่ได้ไปไหนไม่ได้
เห็นไหมก็เหมือนกัน
ส้วมก็ตัน
และเมื่อถึงตอนนั้นนะฮะถ้าน้ำในมหาสมุทรเพิ่มขึ้นเป็น 1 เมตรนะฮะจะมีหลายประเทศที่จะต้องอพยพผู้คนไม่ว่าจะเป็นจีนหลายเมืองเลยนะเซี่ยงไฮ้เทียนสินฮ่องกงนะครับ34 ล้านคนในญี่ปุ่น 25 ล้านคนในสหรัฐ 20 ล้านคนในฟิลิปปินส์โอ้โหและอีกมากมายจะต้องอพยพกันโดยเฉพาะประเทศที่เป็นเกาะ
แล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหนกันล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วจะขนข้าวขนของไปกันยังไงมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไปอยู่ในคอนโดอาจารย์มั้ง
อ้าวเป็นไปไม่ได้
ใช่ไหมเกาะบางเกาะอย่างประเทศฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านเราเนี่ย
เกาะหายไปทั้งเกาะ
มันต้องมีบางเกาะที่มีปัญหามาก ฉะนั้นเราต้องมาช่วยกัน
ฉันคิดว่าเรื่องที่คุณพูดเนี่ยมันเหมือนอยู่ในหนังนะคะตกลงมันกำลังจะเกิดจริงบนชีวิตของพวกเราแล้วเหรอคะ
คนมักจะคิดว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว
ใช่
ใช่ไหม
ฉันคิดว่าประเทศไทยไม่น่าจะเป็นต้นเหตุของการทำให้โลกร้อนค่ะอีพวกประเทศเมืองนอกสิคะประเทศใหญ่ๆโตๆมันอุตสาหกรรมถ่านหินทำรถยนต์ทำยานอวกาศปล่อยจรวดอีพวกนี้ค่ะทำให้มลภาวะนอกโลกของเดียนเป็นรูพรุนไปหมดเลยจากการที่มันเอาจรวดพุ่งขึ้นไปอากาศร้อนๆก็เลยทิ่มเข้ามาในโลกเราหรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่ ใช่ พวกนี้ต้องมี action ต้องมีต้นทุนที่สูงกว่าประเทศอื่น
ใช่เพราะฉะนั้นประเทศใหญ่ๆในโลกใบนี้ที่เป็นต้นเหตุทำให้โลกร้อนเขาต้องรับผิดชอบมากกว่าประเทศเราไหมล่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับเอาละท่านผู้ชมครับก็ช่วยกันนะฮะเพื่อโลกของเราจะได้เป็นที่ที่อยู่ได้ร่มเย็นให้สำหรับ
นั่นล่ะสิ
รุ่นลูกรุ่นหลานเรานะครับ
กนกต้องช่วยกันโวยวายนะเรื่องการทำให้โลกร้อนใบนี้คุณต้องโวยวายมากๆตลอดเวลานะคุณอ่านข่าวที่ไหนคุณต้องพูดเรื่องนี้นะ
ฮะ ได้ฮะ
เพราะมันเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเซ็กส์เสื่อม
<laughs> กดอีกแล้ว พักกันสักครู่
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาถกเดี๋ยวจะคุยเรื่องของมาร์คซักเกอร์เบิร์กอาจารย์รู้จักมาร์คซักเกอร์เบิร์กไหม
อะไรหรอคะมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
เปิดทางให้พนักงานชายในบริษัทลาไปเลี้ยงลูกลาไปช่วยเลี้ยงลูกได้4 เดือนอาจารย์ เดี๋ยวนี้หลายคนผ่านะ
ทำไมล่ะ
เพื่อให้สรีระของร่างกายไม่เสื่อมคลายก็เลยผ่า
นี่ก็คิดอยู่อย่างเดียวจะให้ตรงนั้นกระชับ
โอ้โห
จะบ้า
พูดตรงซะ